โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PMAIL นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมทุกคนกับ map arise crossover นะครับก็ Arise part นี้ทุกคนมีการอัปเดตแล้วนะครับซึ่งพี่รอมาตั้งแต่ช่วงประมาณตีสี่ครึ่งทุกคนแอดมินบอกว่าจะอัปเดตตั้งแต่ตีสี่ตอนนี้เวลาตีห้าสิบนาทีแล้วครับเกมเพิ่งอัปเดตเนาะก็เหมือนเดิมทุกคนทุกครั้งที่เกมอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาสรุปอัปเดตให้นะครับว่า อี พี นี้เนี่ยมันมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างเนาะแต่ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปก็เหมือนเดิมครับฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่ด้วยนะครับผมตอนนี้พี่ก็อยู่เกาะใหม่แล้วนะครับเกาะใหม่ที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยจากเรื่อง Solo Leveling นะทุกคนครับก็คือแอดมินเนี่ยเปิดให้โหวตเนาะว่าอยากให้เกาะต่อไปเป็นเรื่องอะไรนะครับหลายคนเนี่ยอยากให้เป็น Solo Leveling นะซึ่งในเกาะเนี่ยนะครับชื่อของเกาะของเขาเนี่ยเดี๋ยวพี่พาเข้ามาดูที่ Index ครับนี่มันจะเป็นคำว่า Monarch City นะทุกคนครับนี่ก็ใน Monarch City เหมือนเดิมครับทุกครั้งที่มีการอัปเดตมาเนาะมอนในเกาะเนี่ยจะมีสามตัวนะครับอ่ะแล้วก็จะมีใน dungeon หนึ่งตัวเนาะแล้วก็มอนเนี่ยอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นบอสเนี่ยจะเป็น World Boss นะทุกคนในอีเวนต์นี้นะครับก็พี่บอกเลยว่า World Boss อีกแล้ว <laughs> ไม่น่าหาสักเท่าไหร่นะครับสวยมากครับพี่ชอบนะพี่ชอบโมเดลของเมืองมากเลยนะของ Leveling ไม่ใช่ Leveling ดิ Monarch City พี่จะเรียก Leveling City เฉยเลยนี่ครับอันนี้คือโมเดลคร่าวๆของเมืองนะอ่ะคร่าวๆก็มีประมาณนี้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวพี่ขึ้นตารางตรงนี้ให้นะครับนี่เลยก็สามารถดูได้นะครับก็จะมีเมืองใหม่เนาะอย่างที่พี่บอกไปก็คือ Monarch City นะครับแล้วก็มีแผนที่ใหม่เนาะใน dungeon นะครับห้าเงาใหม่เนาะแล้วก็แล้วก็หนึ่งบอสใหม่นะครับเป็นบอสโลกเนาะแล้วก็จะมีอีกหนึ่ง relic นะครับเป็น relic ใหม่แล้วก็เจ็ดดาบเนาะที่พี่ได้บอกไปหกดาบสามารถซื้อได้อีกหนึ่งดาบเนี่ยอยู่ใน dungeon นะครับคร่าวๆเนี่ยในการอัปเดตเกาะเข้ามาใหม่ก็มีประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราไปอัปเดตต่อไปกันครับแต่ก่อนที่เราจะไปอัปเดตต่อไปครับทุกคนนี่เอาไปใส่ก่อนเลยครับสำหรับเจ้าตัวโค้ดฮาโลวีนนะนี่ฮาโลวีนสามนะครับซึ่งโค้ดของ part เนี้ยล่าสุดเนี่ยมันจะมีแค่สองโค้ดนะพี่ไม่รู้ว่าเขาจะมีโค้ดมาเพิ่มหรือเปล่านะครับก็ใส่ไปตามพี่ไปก่อนเนาะอันนี้จะเป็นโค้ดแรกนะครับพี่ขึ้นให้ด้านล่างเหมือนเดิมเนาะคำว่าฮาโลวีนสามนะใส่ไปเลยครับทุกคน สำหรับโค้ดนี้เหมือนเดิมครับ ticket น้ำยาแล้วก็เจ้าตัวผงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่สองนะทุกคนครับนี่เดี๋ยวพี่ขึ้นให้ด้านล่างเหมือนเดิมเนาะคำนี้เลยครับผมอ่ะใส่ไปพร้อมกันเลยพี่ว่าโค้ดนี้น่าจะได้เป็นกาชานะ ปึ๊บโอเคได้กาชาครับผมเมื่อกี้ก็กำลังพาน้องใส่โค้ดไปเลยครับตอนนี้บอสโลกเกิดตัวแรกพอดีทุกคนครับนี่เป็นเจ้าตัวใหม่ด้วยนะนี่เลยทุกคนครับเป็นบอสโลกตัวใหม่เนาะอ่ะชื่อในเกมมันชื่ออะไรเนี่ย แซด ไอ ยู นะทุกคนพี่ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรครับ แซด ไอ ยู แต่ในเรื่องเนี่ยตัวนี้เหมือนจะชื่อริวจื้อกังว่าถ้าพี่จำไม่ผิดนะตัวนี้ค่อนข้างที่จะเท่นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยต้องเป็นคนที่อ่านมังงะเท่านั้นนะทุกคนถึงจะรู้นะครับผมเจ้าตัวริวจื้อกังเนาะมันจะเป็น hunter ระดับนานาชาติของประเทศจีนว่าถ้าพี่จำไม่ผิดตัวนี้ค่อนข้างที่จะเท่นะซึ่งภาคสองเนี่ยมันออกมาแค่แว็บเดียวปะช่วงตอนท้ายครับที่ raid มดจบนะ มาเดี๋ยวพี่จะลองหาวิธีตีริวจื้อกังดูทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองสกัดเงาดูครับเผื่อได้เงามาครับปัง อู้สกัดได้ไหมหนึ่ง ได้ครับ โอ้ เป็นระดับ เอช จี เอ็ม ทุกคน ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้มาครับ แล้วก็เหมือนจะได้ดาบมาด้วยนะ เห็นแวบๆเมื่อกี้ใช่ปะ โอเคนี่ทุกคนครับ อันนี้จะเป็นดาบใหม่เนาะที่เพิ่งอัปเกรดเข้ามานะครับ ก็เป็นดาบเล่มที่เจ็ดนะมาครับทุกคนก็สำหรับการอัปเดตต่อไปเนี่ยก็จะเป็นระบบกาชาเนาะตอนนี้กาชาเนี่ยมีการเพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยทั้งหมดสองเมืองเลยครับทุกคนครับเมืองแรกเนี่ยก็จะเป็นเมืองใหม่แล้วก็คือ Monarch City นะครับก็คือเมืองที่พี่อยู่ตรงนี้นั่นเองนี่เลยเจ้าตัวกาชาครับก็ระดับเนี่ยเหมือนเดิมนะก็จะมีตั้งแต่ common นะครับจนถึงระดับนี่เลย secret นะการันตีเหมือนเดิมครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เนาะก็สำหรับเจ้าตัว หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เนี่ยก็เก็บเจ้าตัวโทเค็นเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน เนาะ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ครับก็จะสามารถการันตีได้แต่ถ้าใครดวงดีเนี่ยก็ไม่ต้องเก็บการันตีครับเผื่อได้เจ้าตัว secret มาเลยนะค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับนี่บวกเจ้าตัว Shadow Damage เนี่ยแปดสิบห้านะแล้วก็ Weapon Damage เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบนะครับเอียงไปทางสายดาบอีกแล้วทุกคนครับสำหรับเมืองนี้เจ้าตัว Hunter City ก็จะอยู่ด้านหน้านี่เลยจะเป็นน้องชายืนอยู่ตรงนี้นะครับผมสำหรับเมือง Hunter ก็เหมือนกันครับมีตั้งแต่ระดับ Common จนถึง Secret เนาะสำหรับเมืองนี้เนี่ยเป็นสายเงานะทุกคนครับถ้าเป็นระดับ Secret ทุกคนดูดิมันจะบวก Shadow Damage มาเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเลยนะส่วน Weapon Damage เนี่ยบวกแค่แปดสิบห้านะครับก่อนแนะนำเลยเมืองนี้ต้องสุ่มนะทุกคนของดีนะครับอ่ะพี่มีห้าสิบเดี๋ยวลองสุ่มดูสิเผื่ออยู่ดีๆเนี่ยห้ารอบเนี่ยได้นะ มันจะมีโอกาสห้ารอบได้ปะ <laughs> หวานเจี๊ยบตามนั้นเลยทุกคนก็ตามนี้เลยนะครับการันตีเหมือนเดิมครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ก็เก็บเจ้าตัวโทเค็นเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย เนาะในการการันตี secret นะ ก็จะมีแค่สองเมืองนะครับสำหรับเจ้าตัวกาชาที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนาะเดี๋ยวไปอัปเดตต่อไปนะครับก็สำหรับการอัปเดตต่อไปนะครับทุกคนมันก็จะเป็นในเรื่องของเจ้าตัวเลเวลตัวละครหลักของเรานั่นเองนี่พลาดไม่ได้นะทุกครั้งที่มีการอัปเดตเนี่ยเลเวลต้องมานะครับ ก็ตอนนี้นะครับเลเวลของเราเนี่ยจากแปดร้อยยี่สิบเนาะตอนนี้ขยับมาเยอะมากทุกคนครับจากตันแปดร้อยยี่สิบขยับมาอยู่ที่เก้าร้อยยี่สิบห้าเลยครับ ทุกคนฟังไม่ผิดนะก็คือเก้าร้อยยี่สิบห้าครับซึ่งขยับมาเยอะมากๆนะสำหรับเจ้าตัวเลเวลนะครับ แล้วก็เหมือนกันครับทุกครั้งที่เลเวลขยับเนี่ย stat ขยับเหมือนกันครับจากปกติตันอยู่ที่หกหกศูนย์เนาะสำหรับ patch นี้ stat สามารถทำตันอยู่ที่เจ็ดร้อยได้เลยทำไมในอัปเดตเขียนบอกว่าเก้าร้อยยี่สิบห้าทุกคนครับแต่พออัพจริงๆมันตันอยู่แค่เก้าร้อยอ่ะถ้าทุกคนไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวพี่ขึ้นข้อความนี้ให้ดูอันนี้คือแอดมินบอกมานะนี่ เขาบอกว่าเลเวล max เนี่ยอยู่ที่เก้าร้อยยี่สิบห้าครับทุกคนแต่ว่าพออัพจริงๆเนี่ยอยู่ที่เก้าร้อยเองพี่งงเหมือนกันตกลงยังไงเนี่ยก็อิงตามในเกมนะทุกคนครับตอนนี้พี่ก็อัพมาให้ดูแล้วนะตันอยู่ที่เก้าร้อยครับทุกคนเออพี่งงเลยว่ะ อะไรครับเนี่ยมาดูที่ stat สิ stat เนี่ยจะตามที่แอดมินเนี่ยอัปเดตมาหรือเปล่าก็คือเจ็ดร้อยนะพี่ไม่แน่ใจนะครับ โอ้โหเกมเกมดีคุณภาพดีทุกคนดูดิ ในอัปเดตบอกว่า stat เนี่ยตันเจ็ดร้อยแต่ว่าพอทำจริงๆอยู่ที่เจ็ดร้อยสิบครับแต่พี่ไม่รู้นะว่าหลังจากที่พี่ลงคลิปไปเนี่ยมันจะมีการแก้ไขหรือเปล่าเพราะว่าใน patch note เนี่ยที่แอดมินเขียนมาเนี่ยประมาณนี้เลยนะโอเคครับทุกคนเรามาถึงอัปเดตต่อไปกันครับสาเหตุที่พี่ต้องทำ level max เนี่ยคือมันมีเหตุผลตรงนี้ครับทุกคนในเรื่องของเจ้าตัว talent เนาะ talent ตอนนี้นะทุกคนครับมีการเพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยสองระดับด้วยกันระดับแรกเนี่ยจะอยู่ที่เลเวลแปดร้อยยี่สิบห้าครับส่วนระดับที่สองจะอยู่ที่เลเวลเก้าร้อยครับผมสำหรับแปดร้อยยี่สิบห้าเนี่ยสายแรกจะเป็นสายดาบเนาะก็จะเป็นคูณสาม weapon damage นะครับเลเวลเก้าร้อยจะเป็นสายดาบเหมือนกันก็คือคูณสี่ weapon damage ตรงนี้เลยนะ ดูตามนี้ได้เลยนะครับ ส่วนสายสองครับสาย Shadow นะหรือว่าสายเงานั่นเอง แปดสองห้าเนี่ยจะบวกที่ ห้าสิบ Shadow Damage ครับ ส่วน เก้าร้อย จะบวกที่ เก้าสิบ Shadow Damage เนาะ ส่วนสายอิสระทุกคนพี่ขอเรียกว่าสายอิสระนะสายสามนะครับ อันหลังเนี่ยจะบวกหนึ่ง Relic Slot นะทุกคนครับ อันนี้ของดีมาก พี่แนะนำเลยใครที่เล่นสายเงาสายดาบเนี่ยต้องมาเลือกนะเจ้าตัวหนึ่ง Relic Slot เนี่ยนะของดีครับ แล้วก็อันสุดท้ายของเลเวลเก้าร้อยเนี่ยจะบวกในเรื่องของอะไรมาอีกหนึ่งเนาะ แต่ตอนนี้เนี่ยเกม bug อยู่ทุกคน ทุกคนดูดิ พี่ไม่สามารถติ๊กเลือกได้ครับเกมมัน bug นะ อ่ะนี่ตามนี้เลย ไม่รู้ว่าจะแก้ตอนไหนนะ ก็ให้รู้ไว้นะครับว่าเจ้าตัว Challenge เนี่ยมีการเพิ่มมาใหม่เนาะสองเลเวลนะครับผม ก่อนที่เราจะไปอัปเดตต่อไปนะครับทุกคน ตอนนี้เจ้าตัวเมืองใหม่นะครับ หรือว่า Monarch City เนี่ย gate เกิดทุกคนครับ เป็น red gate ด้วยนะ มาดูกันครับ โอ้เป็น rank ยู จี เอ็ม ว่ะ มอนที่อยู่ใน gate ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็พี่จะขอดู relic relic เป็นระดับ epic ครับ โอ้ เป็นสายดาบอีกแล้วทุกคน relic สายดาบครับเอาละครับทุกคนหลังจากที่พี่ลงเจ้าตัว dungeon มาเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เราสามารถเก็บเงาครบแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว dungeon ใหม่เนาะก็ตามนี้เลยทุกคนอ่ะในเกาะจะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนในตัวบอสเนาะ dungeon จะเป็นตัวนี้นะครับ พี่ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรป่ะ แล้วก็ในเรื่องของ relic เมื่อกี้ที่พี่เพิ่งได้มานะครับทุกคนมาดูกันว่ามันบวกอะไรบ้างนอกจากสายดาบที่เราเห็นในตัว dungeon เมื่อกี้ อ่าหาก่อน พี่ได้ระดับอะไรมาเนี่ย rank E ครับ โอ้บวกแค่ดาบร่อนๆเลยว่ะทุกคน เป็น relic สายดาบแบบขนาดแท้เลยครับสำหรับพี่เนี่ยไอ้ relic ตัวนี้เนี่ยพี่ไม่ใช้นะพี่บอกเลย <laughs> เพราะว่าพี่เล่นสายเงาเนาะน้องที่ดูพี่หรือว่าติดตามพี่น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับพี่เน้นสายเงาล้วนๆนะสำหรับสายดาบเนี่ยพี่ขอปล่อยผ่านครับก่อนที่จะไปดูอัปเดตต่อไปครับทุกคนพี่ต้องขอแวะมาฝากสปอนเซอร์นิดนึงนะครับสำหรับสองเจ้ายักษ์ใหญ่ของเราเนาะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว ugphone นะครับเป็นแอป เอ เอฟ เค เนาะแล้วก็ร้าน Nemo Shop นะครับไม่ว่าจะเป็นการ gift game pass เติม Robux เนาะ Nemo Shop รับจบในร้านเดียวแน่นอน หากใครสนใจเนี่ยเพจลิงก์เดี๋ยวพี่แปะไว้ที่ description แล้วก็เมนต์แรกนะครับสำหรับสปอนเซอร์ทั้งสองเจ้าเนาะสำหรับอัปเดตต่อไปครับทุกคนมันจะเป็นเจ้าตัวกิจกรรมฟักทองนะครับสำหรับเจ้าตัวกิจกรรมเนี่ยเขาบอกว่าทุกๆสองนาทีเนี่ยมันจะมีฟักทองเกิดนะสุ่มเกิดตามเมืองต่างๆนะครับเขาบอกว่าเกิดทุกเมืองนะแล้วก็ในฟักทองที่เราได้เนี่ยเราสามารถเปิดนะครับไม่ว่าจะได้เจ้าตัวเหรียญเนาะแล้วก็ candy ทุกคนครับเห็นเขาบอกนะแล้วก็พิเศษสุดๆเลยจะมีเจ้าตัว relic ด้วยทุกคนครับแล้วก็สัตว์ขี่ไอเห็นเขาบอกประมาณนี้เนาะเฮ้ยนี่ทุกคนพี่ว่าแล้วมันต้องไม่จบที่สองโค้ดครับโค้ดที่สามมาแล้วทุกคนนี่ พี่ว่าแล้วถ้าเกิดเกม bug ๆแบบนี้มันไม่จบที่สองโค้ดแน่นอนครับไปเดี๋ยวเราใส่โค้ดที่สามไปพร้อมกันเลยทุกคนเพิ่งขึ้นแจ้งเตือนหน้าจอแบบเมื่อกี้เลย เอฟ ไอ เอ็กซ์ ครับนี่ประมาณนี้เลยมาดูกันว่าโค้ดสามเนี่ยเราจะได้อะไร ปึ๊บโอเคครับได้เป็นเจ้าตัวโทเค็นเนาะแล้วก็ ticket นะครับประมาณนี้ตอนนี้ก็เข้านาทีที่สี่สิบห้าแล้วครับตอนนี้ฟักทองเนี่ยพี่วิ่งมาพี่เจอแล้วทุกคนนี่เลยหน้าตาฟักทองนะครับ <laughs> นี่ที่พี่ได้บอกไปเนาะว่าฟักทองเนี่ยมันจะมีโอกาสเกิดทุกเกาะนะครับทุกๆสองนาทีเนาะเขาจะเกิดนะเดี๋ยวพี่จะลองเก็บดูทุกคนว่าฟักทองเนี่ยมันจะได้อะไรนะครับนี่เลย เก็บนี่กดอะไรเอ่ยกด E ในการเก็บนะโอ้ตอนนี้มีคนในการขึ้นของรัวๆเลย นะครับนี่หลังจากที่เราเก็บมาทุกคนนี่พี่จะได้ประมาณนี้เลยครับจะมี candy เนาะที่พี่บอกไปแล้วก็ได้อะไรมาอีกเอ้ยมันเก็บได้เรื่อยๆนี่ อ๋อไม่ได้แล้วครับสามารถเก็บได้แค่ครั้งเดียวนะโอเคครับทุกคนสำหรับการอัปเดตต่อไปนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวอีเวนต์ใหม่นะครับที่เขาเพิ่มเข้ามานะอาจจะอยู่ที่เกาะฮาโลวีนนะครับเกาะนี้เลยเนาะเกาะใหม่นะครับเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนนะนี่เลยจะเป็นตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนะที่เขาบอกว่าเราสามารถลงเล่นได้นะครับ ในอีเวนต์เนี่ยก็จะมีโอกาสได้เงาเหมือนกันครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเงา relic เนาะแล้วก็ของต่างๆนะแล้วก็หลังจากที่เรากดเข้าไปเนี่ยมันจะมีระดับให้เราลงนะครับก็สำหรับเจ้าตัวอีเวนต์เนี่ยที่แอดมินประกาศมานะครับมันจะมีทั้งหมดร้อยชั้นนะทุกคนอ่ะสำหรับร้อยชั้นเนี่ยทุกๆยี่สิบห้าชั้นเราจะมีโอกาสได้นะครับเจ้าตัวเงาเนาะพี่ไม่รู้ว่าเป็นเงาที่มันขึ้นโชว์เมื่อกี้หรือเปล่านะครับอาจจะมีประมาณนั้นเลยเห็นเขาบอกเนาะแล้วก็จะมีทั้งเจ้าตัว ticket อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เจ้าตัวอ่าเหรียญเออเห็นเขาบอกว่ามีประมาณนี้ ไหนดูสิอ๋อมันไม่มันไม่ใช่ infinity ครับทุกคนมันเป็นการตีไปเรื่อยเหรอใช่ปะ อ่ะอ๋อมันเป็นการตีไปเรื่อยครับไม่ใช่ infinite ครับ อ่ะเดี๋ยวพี่จะลองให้เราตีไปเรื่อยดิว่าร้อยชั้นเนี่ยเราจะได้อะไรอ่ะเดี๋ยวพี่จะลองตีไปเรื่อยนะทุกคน ลองตีดูครับ ปึ๊บไหนดูสิยี่สิบห้า โอ้อุ้ย พี่ได้เงาเป็นไอ้นี่ R บวกมาเลยทุกคน พี่ได้เป็นเจ้าตัวชายอินมาเป็นระดับ R บวกนี่ไงพี่ได้ชายอินมาครับอ๋อก็แสดงว่าถ้ามีร้อยชั้นนะเราจะได้นะครับยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดห้าแล้วก็ร้อยป่ะมีโอกาสได้เงานะครับโอเคครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ใหม่เนาะที่อัปเดตเข้ามานะครับย้ำนะเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับจากเกาะฮาโลวีนเนาะใครจะมาลงก็สามารถมาลงเล่นได้เนาะก็อย่างที่ทุกคนเห็นที่พี่ได้เมื่อกี้เนาะนี่พี่ได้มาเจ้าตัวชาไฮอินนะที่เป็นระดับ R บวกมาสองตัวเลยครับสองตัวนี้จะดีกว่าอีกิตหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะแต่ว่าที่รู้เนี่ยซองจินอูดีกว่าอีกิตแน่ๆครับสำหรับเจ้าตัวน้องชาเนี่ยทุกคนดูมันอยู่ระดับนี้นะครับสำหรับอีกิตเนี่ยอยู่ตรงนี้นะแต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นซองจินอูซองจินอูเนี่ยต้องหาจากโรงพยาบาลเท่านั้นนะครับพี่คิดว่า patch นี้ต้องหาเป็นซองจินอูนะมาถึงอัปเดตต่อไปนะครับทุกคนมันจะเป็นระบบ craft ฮาโลวีนเนาะเห็นเขาบอกว่าเป็นฮาโลวีน craft นะครับแต่ว่าตอนนี้ที่พี่เล่นอยู่เนี่ยเหมือนมันจะ bug อยู่หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะทุกคนดูนะครับตอนนี้ที่พี่อยู่เนี่ยพี่อยู่ที่หน้า craft เนาะซึ่งพี่ไม่สามารถกดหาอะไรได้เลย พี่ไม่แน่ใจนะครับว่าเกม bug หรือว่าเกมเป็นอะไรอยู่นะก็สำหรับเจ้าตัวอีเวนต์นี้เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาไลฟ์สดด้วยนะครับหรือว่า live stream เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างก็ให้รู้ไว้เนาะว่ามีระบบ craft มานะครับพี่ไม่แน่ใจว่า craft เอาอะไรเหมือนกันนะโอเคครับทุกคนเราถึงอัปเดตต่อไปนะครับมันก็จะเป็นโซน เอ เอฟ เค นั่นเองซึ่งโซน เอ เอฟ เค ตอนนี้นะครับมีการปรับของมาใหม่เนาะก็จะเป็นเงานะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่แล้วก็เจ้าตัว skin นะครับผมนี่จะเป็น skin ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ อ่ะนอกนั้นก็จะเป็นเหมือนเดิมเนาะอันนี้จะเป็นโซน เอ เอฟ เค ที่เพิ่มเข้ามาใหม่พี่แนะนำนะครับให้หาเจ้าตัวเงาตัวนี้นะครับ Shadow Hydra นะเป็นมังกรสามหัวป่ะหรือว่าสี่หัวนี่แหละก็ค่อนข้างที่จะเท่นะตัวนี้พี่แนะนำเลยนะครับสำหรับอัปเดตต่อไปครับทุกคนมันจะเป็นอัปเดตสุดท้ายนะครับก็คือเจ้าตัวอีเวนต์ใหม่ครับเป็นอีเวนต์เจ้าตัวโรงพยาบาลร้างเนาะสำหรับอีเวนต์โรงพยาบาลร้างนี้นะครับทุกคนมันจะเกิดทุกๆสี่สิบห้านาทีนะครับแต่นะอันนี้พี่ต้องย้ำก่อนนะครับ แอดมินเนี่ยเพิ่งประกาศมาเมื่อกี้เลยนะครับแอดมินบอกว่าเอาอีเวนต์เนี้ยออกไปก่อนนะซึ่งในอัปเดตเนี้ยพี่ต้องบอกก่อนนะครับอีเวนต์นี้ยังไม่สามารถเล่นได้นะเพราะว่ามีปัญหาเยอะมากนะครับแอดมินบอกประมาณนี้ก็ทุกคนเนี่ยสังเกตที่มุมซ้ายล่างเนาะมันบอกว่าอัปเดต in หนึ่ง day เนี่ยก็คืออีกหนึ่งวันนะครับก็วันนี้วันเสาร์น่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละวันอาทิตย์ช่วงประมาณสักตีสี่มั้งถ้าพี่จะไม่ผิดเนาะก็เดี๋ยวมีการอัปเดตเจ้าตัวอีเวนต์นี้เข้ามาใหม่นะครับเป็นอีเวนต์ที่หลายๆคนเนี่ยรอเล่นกันเยอะมากๆนะสำหรับอีเวนต์เจ้าตัวซองจินอูเนาะที่เป็นร่างฮาโลวีนนะครับหรือว่าซองจินอูแวมไพร์นั่นเองโอเคครับทุกคนสำหรับการสรุปอัปเดตเนี่ยคร่าวๆมีประมาณนี้เลยนะพี่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามีหลายๆอย่างเนี่ยที่มันบั๊กอยู่แล้วแอดมินเนี่ยทำการแก้ไขอยู่เนาะมันก็ยังไม่สามารถเล่นได้เนี่ยอีกหลายกิจกรรมเลยแล้วก็หลังจากที่ลงคลิปนี้ไปเนาะช่วงเย็นๆหน่อยนะครับเดี๋ยวพี่มาคัดคนเข้ากิลเนาะอย่างที่พี่ได้บอกไปนะครับก็เดี๋ยวเรามาไลฟ์สดกันเนาะสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะทุกคนก็สำหรับ part นี้มีประมาณเท่านี้เลยถ้าชอบก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยแล้วเราไปเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับบ๊ายบาย